ที่แรก นอสตราดามุสเมืองไทย โหรโสรัจจะ ผ่าดวงเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือพ่นไฟ พระราหู ย้ายเข้าราศีเมษ ทับลัคนาบ้านเมือง วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระพฤหัสบดี ย้ายเข้าราศีมีน ในภพวินาศของบ้านเมือง วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าดาวมฤตยูย้ายออกจากลัคนาราศีเมษ ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระเสาร์ยังสถิตราศีมังกรไปตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โลกจะถึงการแตกดับ โลกจะสิ้นสุดก็เพราะไฟ ไฟจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างให้พินาศสูญไป แต่ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือไฟจากกิเลสตัณหาของมนุษย์ที่กำลังแผดเผาผู้คนให้ย่อยยับไปทุกๆขณะ เพราะบัดนี้ผู้ปกครองประเทศไม่ตั้งมั่นในศีลธรรมและกุศลจิตของคนทั้งหลายเสื่อมคลายลง ก็จะเกิดความเดือดร้อนกันไปทั่ว ข้าวยากหมากแพง เกิดการรบราฆ่าฟันกัน และเกิดภัยพิบัติจากธรรมชาติครั้งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์ไม่สามารถจะดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ ปีขานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ประเทศไทยของเรานี้ยังต้องประสบกับโรคระบาดร้ายแรงที่สุดที่เคยเกิดขึ้นบนโลกของเรา ผู้คนทั่วโลกล้มตายไปเป็นจำนวนมากกว่าครั้งใดๆเป็นระนาว สิ้นสุดการรอคอย นอสตราดามุสเมืองไทย หรือโหรโสรัจจะนนยู นักทำนายดวงเมืองที่มีความแม่นยำเลื่องลือ และมีชื่อเสียงมากในปีที่ผ่านมา ที่ทายดวงเมืองไทยไว้อย่างเข้มข้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรายการดังไทยรัฐทอล์กและในไทยรัฐออนไลน์จนเกิดเป็นกระแสความแม่นยำ ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงบ้านเมืองการเมืองเศรษฐกิจ ภัยธรรมชาติ สถานการณ์โลกจะเป็นเช่นไร การันตีรับรองความเข้มข้นเช่นเคย เพราะในแต่ละเดือนสำหรับ หก เดือนแรก ไม่มีเดือนไหนยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เรียกว่าไม่สามารถวางใจ ทั้งในเรื่องของโรคร้าย ภาวะเศรษฐกิจ ภัยธรรมชาติ วิบัติต่างๆ หรือเหตุการณ์หนักๆของบ้านเมือง อย่างรัฐประหาร ที่จะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ยังไม่มีใครทราบได้ ทั้งนี้การทำนายดวงเมืองของนอสตราดามุสเมืองไทยเป็นการเจาะลึกเป็นเดือนๆไป ได้แยกออกเป็นตอนหนึ่งและตอนสองเพื่อให้คุณผู้ฟังได้อรรถรสในการเสพดวงเมืองในครึ่งปีแรกเป็นไปก่อน จากนั้นจะมาต่อด้วยครึ่งปีหลังหกเดือนสุดท้าย ซึ่งนอสตราดามุสเมืองไทยกล่าวตบท้ายว่าโดยทั่วไปแล้วการอ่านดวงพอจะถอดคำพยากรณ์ตลอดปีอย่างหยาบๆสำหรับบ้านเมืองเราและประเทศข้างเคียงตลอดจนสถานการณ์ของโลกไว้ดังนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักการเมืองประหัตประและลับหลังการโค่นล้มกันยังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง เศรษฐกิจยังตกต่ำสุดๆหุ้นพังสถาบันทางการเงินและธนาคารเป็นเดือนเข้าสู่จุดเดือดเป็นระยะวิกฤตและอันตรายผู้ก่อการจะกำเริบเสิบสามเป็นการใหญ่ เศรษฐกิจตกต่ำสุดๆเกิดภาวะเงินฝืดเคืองโรงงานทั้งเล็กและใหญ่ปิดตัวลงมากมายปัญหาคนว่างงานมีไปทั่วแก้ไม่ตกมีคนฆ่าตัวตายกันเป็นแถวเป็นระยะที่ดาวบาปเคราะห์ทำมุมจตุโกณบ่งถึงเป็นเดือนอันตรายประมาทไม่ได้ทุกๆทางธุรกิจสับสนกระแสเงินตามีจุดเครียดภาวะทางการเงินตึงตัวเราจะเสียเปรียบทางการค้ากับต่างแดนเป็นหนี้สินมากมายเศรษฐกิจของประเทศเริ่มตกต่ำอีกข้าวยากหมากแพงหุ้นตกอย่างวินาศสันตโร วงการสงฆ์ไทยจะต้องปฏิรูปอย่างหนักทั่วทุกวัดปลายเดือนเกิดรถไฟชนกันและตกรางคนตายนับร้อยและบาดเจ็บจำนวนมากประเทศค่ายอาหรับจะมีการแตกแยกกันอย่างรุนแรงถูกก่อวินาศกรรมเสียหายแผ่นดินไหวในสหรัฐอย่างรุนแรงกว่าครั้งก่อนๆทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากถือเป็นครั้งใหญ่ที่สุดของสหรัฐตั้งแต่ตั้งเมืองมา สหรัฐมีเหตุต้องเสียหน้าบ่อยๆรวมทั้งค่าเงินดอลลาร์ในตลาดโลกก็ตกต่ำฮวบฮาบเกิดความวุ่นวายภายในประเทศสงครามระหว่างผิวจะปะทุขึ้นอีกผู้คนจะล้มตายเป็นเบื่อรัฐบาลอิหร่านประกาศใช้กฎอัยการศึกในหลายหัวเมืองมีการปราบจลาจลในประเทศมุสลิมเผาโรงเรียนโรงหนังในอิหร่านคนตายหลายศพเกิดแผ่นดินไหวที่อินโดนีเซียครั้งใหญ่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมืองไทยแผ่นดินไหวสถานการณ์โลกวางใจไม่ได้วาตภัยเศรษฐกิจตกต่ำเหตุการณ์นองเลือด โรคระบาดชนิดใหม่แพร่กระจายไปทั่วประเทศคนจำนวนมากติดต่อโรคนี้อย่างรวดเร็วหายามารักษาไม่ได้ประชาชนและแพทย์ต้องตายลงเป็นจำนวนมากเกิดความแห้งแล้งรุนแรงทุกภาคประชาชนขาดเครื่องใช้และน้ำบริโภค บ่งถึงเป็นเดือนอันตรายประมาทไม่ได้ทุกๆทางความสูญเสียทรัพยากรการแตกความสามัคคีภายในและอุบัติเหตุใหญ่ๆข่าวอันน่าสลดและสะเทือนใจที่สุด บุคคลที่อยู่น่าจะตระหนักถึงอันตรายทั้งภายในและภายนอกที่ค่อนข้างรุนแรงมากระยะนี้บุคคลสำคัญและมีชื่อเสียงของประเทศจะถึงแก่กรรมเป็นคนละซ้ำละสายอาจมีอุบัติเหตุหมู่เช่นโปะล่ม เรือโดยสารขนาดใหญ่อับปางกลางทะเลล้มตายเป็นจำนวนมาก อุบัติเหตุใหญ่ๆเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือน มีการตายหมู่จากเครื่องบิน รถยนต์และทางเรือ เกิดแผ่นดินไหวสุดระหฤโหด เท่าที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย ฝังคนทั้งเป็นนับร้อยนับพัน เหมือนมดเหมือนปวก เศรษฐกิจถดถอย เกิดโรคระบาดและภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภค โจรผู้ร้ายฉวยโอกาสปล้นสะดม ปลายเดือนธนาคารและสถาบันการเงินสูญเซ ผู้คนแห่ถอนเงิน บ้านเมืองอลเวง ตลาดหุ้นไทยยังอับเฉาสุดจะเยียวยาได้ วาตภัยจะมีอำนาจร้ายแรงที่ทำความเสียหายแก่มนุษย์ทั่วไป เกิดน้ำท่วมใหญ่ในปากีสถาน คนตายเป็นพัน ในจีนน้ำท่วมหลายล้านเอเคอร์ และวาตภัยอันเกิดจากไต้ฝุ่น ได้ทำความเสียหายแก่ญี่ปุ่นภาคใต้อย่างหนัก ประเทศแห่งหมู่เกาะทะเลใต้ และมหาสมุทรซีกตะวันตกจะเกิดวาตภัยอันรุนแรง ซึ่งประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์กับหมู่เกาะฟิลิปปินส์จะอยู่ในช่วงอันตราย รวมทั้งภูเขาไฟใต้ทะเลจะปะทุขึ้นมา แถบแอฟริกาอาจใช้อาวุธร้ายแรงเข้าประหัตประหารกัน เศรษฐกิจทั่วโลกตกต่ำ อาหารการกินขาดแคลน โรคภัยคุกคาม ปากีสถานนองเลือด ตำรวจยิงชาวบ้านตายเป็นร้อย บาดเจ็บสาหัสเป็นพัน และในเมืองสำคัญในปากีสถานอีกเป็นจำนวนมาก เกิดแผ่นดินไหวในอิหร่านอย่างรุนแรง มีผู้คนตายจำนวนมาก บาดเจ็บจำนวนแสน ราษฎรไร้ที่อยู่ห้าหมื่น และเกิดแผ่นดินไหวในประเทศเม็กซิโกติดตามมา เกิดการจลาจลในนครนิวยอร์ก สหรัฐ คนนับแสนปั่นป่วน พากันเผารถยนต์ ตำรวจต้องขว้างระเบิดน้ำตา และใช้สายดับเพลิงฉีดน้ำสลายผู้คน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรุงเทพ การเมืองขัดใจกัน เดือนนี้ระวังยุบสภา ถูกปฏิรูป มีการตายหมู่จากเครื่องบิน รถยนต์ ดินฟ้าอากาศจะแปรปรวน โลกกำลังวิบัติ การเมืองบ้านเมืองเรา ระสำระสาย และมีภัยรอบข้าง ทำให้ดูเหมือนเกิดความคับขัน ร้ายแรงทั่วทุกภาคของประเทศไทย ไฟป่าเผาผลาญ ไฟลุกโชติช่วงไปทุกหนแห่ง มีการลอบวางเพลิง จะเกิดอุบัติเหตุหมู่ คนตายนับสิบ และบาดเจ็บจำนวนมาก บุคคลสำคัญจะขัดใจกัน จะตกจากตำแหน่ง อาจมีการปรับครม.หรือยุบสภา ระหว่างการก่อวินาศกรรม การตึงเครียดตามชายแดนยังไม่บรรเทา อยู่ในสภาพเดือดร้อน บ้านเมืองจะมีการปฏิรูปเป็นการใหญ่ นักวิชาการคงจะถูกดึงเข้ามาช่วย แต่ดวงดาวของบ้านเมืองคงถอยหลังเข้าคลอง แบบชนิดกู่ไม่กลับ ต่อให้เทวดาหน้าไหนก็อาสามาแก้ไขปัญหา อันยุ่งยากสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนของประเทศไม่ได้ การสูญเสียบุคคลสำคัญของประเทศในระยะนี้ เป็นนิมิตร้ายของสยามประเทศ ย่อมจะวุ่นวายไปทั่ว ยังประสบกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ หุ้นตกวินาศสันตโร ธนาคารเข้าสู่จุดคับขัน ความลำบากยากแค้นจะมีไปทั่ว ชาวนากรรมกรมีหนี้สินเป็นจำนวนมาก มีคนอดอยากล้มตายจากประสบภัยแห้งแล้ง ขาดแคลนน้ำดื่ม และน้ำใช้ทางการเกษตร และอุตสาหกรรมเกิดสงครามแย่งน้ำ ศีลธรรมเสื่อมโทรม วัยรุ่นสร้างปัญหาให้กับสังคม ประพฤติตนแบบสุ่มเสี่ยง มั่วสุมทางกามารมณ์ และติดยาเสพติด คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีใหม่ๆ กลายเป็นวัฒนธรรมที่ผิด ทั่วโลกจะเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ เครื่องบินจะตก สหรัฐจะพบกับความหนาวอันรุนแรง พายุหิมะ บ้านเมืองจะเป็นอัมพาต โดยเฉพาะจะมีคนตาย เพราะความหนาวเป็นจำนวนมาก เกิดไฟป่าครั้งใหญ่ในออสเตรเลีย ต้นไม้บ้านเรือนเสียหายไปมากกว่าครั้งใด เกิดไฟไหม้ป่าตอนเหนือ ลอสแอนเจลิสในสหรัฐ บ้านถูกเผาไปหลายหลัง รุนแรงมาก ส่วนยุโรปอากาศหนาวจัดเป็นความหนาวที่หนาวที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปี น้ำมันเชื้อเพลิงจะขาดแคลนไปทั่วโลก เกิดความวุ่นวาย และอุบัติเหตุอันร้ายแรง สิ่งที่น่าวิตกก็คือ ภัยธรรมชาติจะเกิดอย่างกระทันหัน ยุโรปจะมีปัญหาการสไตร์หยุดงานของกรรมกร และเกิดรถไฟชนกันคนตายนับสิบและบาดเจ็บจำนวนมาก ระหว่างปลายเดือนปัญหาชายแดนไทยกับพม่าให้เกิดการกระทบกระทั่งอย่างรุนแรง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลประกาศกฎอัยการศึก นายกรัฐมนตรีถูกทำร้าย ภาวะการเงินตึงตัวเกิดม็อบในต่างประเทศ ในช่วงเดือนนี้ ดวงดาวต่างๆที่เข้ามาในแง่มุมกับราศีแห่งประชาธิปไตยเมืองไทยเราแล้ว ยังไม่มีอะไรปลอดโปร่งขึ้นเลย จะมีสัญญาณบางอย่างบ่งว่าผู้ใหญ่ในแผ่นดินของเราจะเป็นอันตราย มีผู้ปล่อยข่าวลือทำลายชาติ คนดีจะถูกคนพาลข่มเหง บุคคลรักชาติจะถูกปั่นหัวให้ทำลายกันเอง จะทำให้เกิดการใช้กำลัง รัฐบาลประกาศกฎอัยการศึก ผู้คนล้มตายไปเป็นจำนวนมาก นายกรัฐมนตรีถูกทำร้าย หน่วยรักษาความปลอดภัยจำเป็นจะต้องเอาใจใส่ กวดขันกันเป็นพิเศษ ผู้มีอำนาจในแผ่นดินจะอวสาน ผลของการโคจรของดวงดาวยังคงอยู่ในระยะหน้าสิ่วหน้าขวานคับขัน และมีความแตกแยก ความยากแค้น ความไม่กลมเกลียว และระหว่างพรรค หมู่คณะและบุคคลในทุกสาขาอาชีพ วงการสงฆ์ไม่สู้ดีนัก มีเรื่องมัวมอง บุคคลสำคัญเจ็บป่วย ขุนนางกังชิ้น หรือฝ่ายอันเป็นปรปักษ์กับบ้านเมืองจะกำเริบเสบสาร บ่งถึงความตึงเครียด รัฐบาลจะเผชิญหน้ากับปัญหาสำคัญ มือที่สามจะยุยงให้เกิดการสไตร์ การความปั่นป่วนให้หุ้น อย่างตกอย่างต่อเนื่องต่อไป ภาวะการเงินตึงตัว เราจะเสียเปรียบทางการค้ากับต่างประเทศ เป็นหนี้สินมากมาย ผู้ปกครองประเทศควรเตรียมตัวรับสถานการณ์ให้ดี ตลาดหุ้นเจอกับภาวะคับขันตกเป็นท้องร่วง ร่วงหล่นไม่หยุดตลอดเดือน จะสูญเสียบุคคลสำคัญของโลกไปในระยะนี้ เป็นนิมิตร้ายแห่งโลกย่อมจะวุ่นวายไปทั่ว จีนแดงอินเดียพืชพันธุ์ธัญญาหารจะประสบความเสียหายอย่างหนักเนื่องจากเกิดอุทกภัยรัสเซียจะมีปฏิกรรมแปลกๆออกมาอวดชาวโลกเกิดความวิบัติยุ่งยากแก่เกาะอังกฤษเกิดลมหนาวอย่างรุนแรงที่สุดพัดกระหน่ำอังกฤษเป็นเวลาหลายวันฝูงชนชาวจีนชุมนุมจำนวนแสนคนเรียกร้องขับไล่สหรัฐและที่กรุงบาร์เซโลนาแห่งสเปนก็มีผู้ชุมนุมมาเป็นม็อบมหึมาร่วมขับไล่เช่นกัน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนวิปโยคเตือนระวังรัฐประหาร ปลายเดือนฝุ่นขาวโพลนซออาเพศเป็นลางร้ายไม่ดี ระวังซ้ำรอยสึนามิจะหนักกว่าปีสี่เจ็ด เป็นเดือนสุดหฤหรสสุดวิปโยคที่แท้จริงสำหรับคนไทยหุ้นจะตกอย่างรุนแรงอีกการเมืองไทยเต็มไปด้วยความผันผวนเผชิญกับวิกฤตการณ์อย่างหนักข้าวยากหมากแพงโรงงานผลิตสินค้าจำหน่ายภายในประเทศจะประสบปัญหาทางด้านการตลาดมีการลดจำนวนคนงานลงโรงงานบางโรงงานอาจปิดตัวลงปัญหาคนว่างงานจะตามมา ความไม่กลมเกลียวกันระหว่างพรรคพวกหมู่คณะและบุคคลในทุกสาขาอาชีพอาจต้องใช้กำลังทางทหารเข้าแก้ปัญหาเป็นหนทางไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารต้องรบราฆ่าฟันกันนองเลือดสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก อุบัติเหตุใหญ่ๆเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนมีการตายหมู่จากเครื่องบินรถยนต์จะมีเครื่องบินตกการกระทบกระเทือนชายแดนแถบประเทศพม่าการเตรียมพร้อมและความไม่สงบภายในเขมรยังคงตึงเครียดและมีเหตุภัยธรรมชาติเกิดขึ้นอีกไม่แพ้เดือนก่อนๆตลาดหุ้นไทยยังอับเฉาสุดจะเยียวยาได้นักเลงหุ้นมีหนี้สินมหาศาลถึงขั้นล้มละลายต้องหนีหัวซุกหัวซุนกลางเดือนธนาคารวิกฤตหนัก การเมืองบ้านเราระส่ำระสายและมีภัยรอบข้างมีอัคคีภัยร้ายแรงทั่วทุกภาคของประเทศไทยจะเกิดอุบัติเหตุหมู่คนตายนับสิบและบาดเจ็บจำนวนมากแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นอย่างรุนแรงกว่าครั้งก่อนๆทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นพัน ถือเป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นตั้งแต่ตั้งเมืองมาเกิดภูเขาไฟระเบิดที่เกาะสุมาตราคนหนีตายเป็นพันส่วนใหญ่จะเสียชีวิตเพราะหนีไม่ทัน ปลายเดือนพายุฝุ่นขาวโพลนทั่วทั้งประเทศโดยเฉพาะกรุงเทพมากที่สุดเป็นเหตุการณ์ที่ผิดปกติตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้ที่ได้พบเห็นแต่โบราณท่านว่าเป็นลางร้ายอาเพศผิดธรรมชาติจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆและรุนแรงตามมาในภายหลังและอีกเหตุการณ์ก็คือเกิดคลื่นยักษ์สึนามิขนาดใหญ่พัดเข้าถล่มชายฝั่งทะเลอันดามันซึ่งเกิดจากแผ่นดินไหวศูนย์กลางตะวันตกของเกาะสุมาตรารุนแรงมากสร้างความเสียหายให้ชีวิตและผู้คนและทรัพย์สินมากกว่าเมื่อครั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กวาดผู้คนและบ้านเรือนตกทะเลลงไปจำนวนมาก มิถุนายน สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ภาคใต้แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ภัยธรรมชาติเล็กใหญ่เกิดตามหมู่บ้านตำบลไฟไหม้เสียหายหนัก อเมริกาเกิดเหตุวินาศกรรม เนปาลน้ำท่วมใหญ่ บ่งถึงลัทธิส่งเจ้าเข้าผีและไสยศาสตร์จะไม่มีคนเลื่อมใสหรือถูกกำจัด ประชาชนจะหันมาเลื่อมใสศาสนาอันบริสุทธิ์มากขึ้น ในช่วงกลางเดือนนี้มีความตึงเครียดอย่างรุนแรง จนยากที่จะปกปิดให้มิดได้ บ้านเมืองสับสนอลเวง ราวปลายเดือนไฟไหม้ใหญ่หลายจังหวัด โบราณสถานถูกไฟไหม้ทำลายเสียหาย สร้างความปั่นป่วนโกลาหลไปทั่ว สุดหฤโหดสุดวิปริตที่แท้จริงสำหรับคนไทย เพราะจะเกิดภัยธรรมชาติครั้งรุนแรง แหล่งน้ำทั้งเล็กและใหญ่ทั้งหลาย น้ำจะไหลทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านตำบลและอำเภอ เกิดไต้ฝุ่นเข้าถล่มภาคใต้คนตายจำนวนมาก เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทั่วประเทศ มีผู้คนล้มตายมากมาย ผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายร้อยคน จากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ความรุนแรงหลายริกเตอร์ เขย่าพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศอิหร่าน สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนหลายหลัง และเกิดอาฟเตอร์ช็อคขึ้นตามมาอีกหลายครั้ง ประเทศในแถบแอฟริกาจะเกิดการจลาจลนองเลือด รวมทั้งอาณาบริเวณใกล้เคียงกัน จีนแดงคงจะมีการปฏิรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นในประเทศ ประสบกับปัญหาทางเศรษฐกิจ ต้องประกาศลดค่าเงินหยวนครั้งใหญ่ เศรษฐกิจทั่วโลกวุ่นวายโกลาหล เกาหลีและอินโดนีเซียจะมีภัยธรรมชาติอันหฤโหด ผู้คนจะล้มตายเป็นเบื่อ ญี่ปุ่นตึงเครียด จะถูกบีบคั้นบางอย่างทางเศรษฐกิจ ประเทศรัสเซียและประเทศแถบยุโรปจะมีอุบัติเหตุทางเครื่องบินครั้งใหญ่ และจะพบกับความวุ่นวายภายในประเทศ การขัดแย้งกันระหว่างพรรคการเมืองใหญ่ การเสียชีวิตและภัยพิบัติที่ร้ายแรง สหรัฐอเมริกาอยู่ระหว่างคับขัน จะพบกับความตึงเครียดครั้งสำคัญในประเทศ ประวัติศาสตร์แห่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะถูกวินาศกรรมในหลายรัฐจากอาวุธร้ายแรง นิวเคลียร์ แผ่นดินจะเดือดเป็นไฟ เกิดกลียุค ผู้คนล้มตายเป็นใบไม้ร่วง เยอรมนีจะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติรุนแรง ทางรถไฟถูกตัดขาด การจราจรเป็นอัมพาต ปลายเดือนเนปาลถูกน้ำท่วมใหญ่ และในตุรกีเกิดแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรง อย่างไรก็ตาม คำพูดติดปากของนอสตราดามุสเมืองไทย ก็คืออย่าให้คำทำนายของเขาเป็นเรื่องจริง เขาหวังอย่างนั้น แต่สุดท้ายถ้าหากเหตุการณ์เหล่านี้ต้องเกิดขึ้น ก็หวังว่าสิ่งที่เขาได้เตือน ทุกคนจะได้รู้ และป้องกันไว้ก่อน จากที่หนักอาจจะได้เป็นเบาก็ได้ และอย่าลืมติดตามอีกหกเดือนที่เหลือ ว่าจะหฤโหดแค่ไหน สวัสดีค่ะ